<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะ ใน ดวงชะตาราศีของ ดวงชะตาของผู้เกิดราศีกุมภ์นั่นเองนะคะ ตั้งแต่ 13 กุมภาไปจนถึง 14 มีนานั่นเองนะคะ 13 กุมภาถึง 14 มีนานั่นเองนะคะ พอดีไอ้สงสัยไอ้เจ้า 3-4 ตัวนี้จะเป็น ราศีอะไรพวกเราเนี่ย ราศีกุมภ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> กำลังจัดน้องนะ น้องจะร่วงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าดวงชะตานะคะ ราศีคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรนะคะ โดยการใช้ ไพ่นะคะศรัทธาปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ ศรัทธามาปัญญาเกิดแล้วก็ปาฏิหาริย์ก็ตามมาแน่นอนนะคะ รับรองเลยนะคะ <laughs> ขอแค่มีศรัทธานะคะ รับรองนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนเลย โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ชึบ <laughs> เราจะดูกันแค่3ไพ่3ใบนะคะ จะดูแค่3ใบรู้เรื่องแน่นอนนะคะ ไม่เอานานนะคะ ไม่เอายาว ไม่เอาเยอะนะคะ มาเลย มาเลย มาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ดวงชะตาในเรื่องของการงานก็ดีความรักก็ดีนะคะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรก็แล้วแต่มาดูกันนะคะว่า ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคนที่เกิด ชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะคะ ไพ่3ใบนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันเลยค่ะ ใครเข้ามาดูนะคะ มาช่วยกันนะคะ ส่งพลังช่วยกันนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ดัง <laughs> ดังเป็นแบบอะไรนะ จุดพลุไปเลยนะคะ มา โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ 3ใบนะคะ 3ใบ มาเริ่มกัน 3ใบ <laughs> เอาดีๆก่อนนะคะ พลังงานแม่หมอก็ร่วมด้วยนะคะ ทิพย์ก็จะต้องรับพลังงานนี้ด้วยดีหรือไม่ดีก็ต้องรับร่วมกันนะคะ ช่วยแมปเขาให้ โอ้ <laughs> ผี จักกะนั่นเองนะคะ นี่ นะคะ ผีจักกะนะคะ ใบแรกนะคะ ต่อไปใบที่2นะคะ เอาดีๆ เอาดีๆ <laughs> เอาดีๆ เอาดีๆนะคะ สุ่มดีๆนะคะ ใบที่2เป็นอะไรเอ่ย ชวบ โอ้ พระองคุลิมานนะคะ นี่ <laughs> อ้าว นะคะ ส่งพลังงานกันมาดีๆนะ เอาดีๆนะคะ ชวบเข้าให้ใบที่3นะคะ พระเสาร์นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม คำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ใบแรกกันเลย อ่ะ ใบแรกเลยนะคะ <laughs> ใบแรกก็ออกมาพีจกะเลยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ พีจกะเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงพีจกะเนี่ยเป็น เหมือนแมวป่านะเป็นเหมือนแมวป่าที่เป็น เขาเรียกว่าโอปาติกะของผู้มีคาถาอาคมเลี้ยงเอาไว้ใช้งานนะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็หรือว่าจะเป็นบริวารก็ได้ บริวารคนใช้คนรับใช้อะไรประมาณนี้นะผู้ที่รับใช้เจ้านายนั่นแหละนะคะสำหรับพีจกะนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าหรือคนที่แบบทำงานรับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ว่าก็จะมีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายของเขา หรือถ้าเปรียบเทียบกับคนนะคะ ก็จะเป็นคนที่ทำงานรับจ้างนั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้น เขาใช้ให้ทำอะไรก็ต้องทำ การทำงาน ถ้าเป็นลูกจ้าง เจ้านายให้ใช้ทำอะไรก็คือต้องทำ แต่ว่าก็จะมีความซื่อสัตย์ต่องานอะไรประมาณนั้น นั่นแหละนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองนะคะ หรือว่างานอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับนักสืบเห็นไหมแอบสืบแอบส่องอะไรประมาณนี้นะคะ แอบสืบแอบส่องแอบจ้องแอบมองอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะคะ ทีนี้ข้อควรระวังน่ะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของเขาเรียกว่า ข้าวของจะเสียหาย อาจจะมีคนอยากได้ข้าวของของเราน่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นตัว แมวป่านี่ไหมผีจะกะเนี่ย <laughs> เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนขี้ขโมยนะให้ระมัดระวังข้าวของจะสูญหายนะคะ ก็ หรืออาจจะมีคนอยากได้ข้าวของของเราอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ อาจจะอยากไปอยากได้อะไรของใครเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ หรืออาจจะให้ระมัดระวังเรื่องของคอมโดนไวรัสนะคะ แล้วก็โดนแฮ็กข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของ ใครที่ไปกู้เงินนอกระบบก็ดีให้ระมัดระวังนะคะ ก็ นั่นแหละให้ระมัดระวังเรื่องของการระบบการเงินนะให้คิดไตร่ตรองให้ดีๆเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการเงินก็ดีนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าในเรื่องของความรักนะคะ <laughs> บอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นสาวโสดแล้วมีคนแอบจีบน่ะมีคนจีบไม่ใช่แอบจีบเป็นมีคนจีบนะคะประมาณว่ากำลังคบกำลังอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่แบบว่า แอบจ้องแอบมองแอบส่องแอบอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะคะก็คือแฟนก็ไม่ค่อยจะไว้ใจอารมณ์ประมาณนี้นะคะแฟนไม่ไว้ใจนี่ก็จะแอบส่องแอบมองแอบติดตามแอบ เขาเรียกว่าอะไรนะติด GPS ที่รถหรืออะไรแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าติดตามสอดส่องดูทุกอย่างเลยอะไรประมาณนี้แหละ ประมาณนั้นเลยนะคะเขาเรียกว่าแอบตามแอบหึงแอบหวงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ดีอารมณ์ประมาณนี้เลยแบบ นั่นแหละนะคะก็จริงๆอ่ะพีจกะก็ถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานน่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเจ้านายนั่นแหละทำได้เพื่อเจ้านายอะไรทุกอย่างประมาณนั้นเลยนะคะ อ่ะก็ให้ระมัดระวังเรื่องข้าวของจะเสียหายนะคะ พีจกะ ให้ไตร่ตรองคิดให้ดีๆนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ ก็ให้คิดให้ดีๆก่อนว่าสิ่งที่เราทำน่ะให้เขาหรือว่า ให้เจ้านายน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าเราควรจะทำไหมในบางเรื่องก็อาจจะ โอเคเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ทำแต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้ในบางเรื่องที่มันดีหรือไม่ดีเราแยกแยะได้นี่เนาะอะไรประมาณนั้น โอเคค่ะทีนี้ สำหรับใบที่2นะคะพระองคุลิมาเถระนะคะนี่ก็จะเป็นนี่เลย ตรงตามตัวตามนี้เลยนะคะสำหรับ องค์เขาเรียกว่าพระองคุลิมาเนี่ยเถระเนี่ยก็จะเป็นพระอรหันต์สำหรับ อดีตกาลนั่นแหละนะคะก็จะเป็นเดิมทีเนี่ยเป็นเขาเรียกมิจฉาทิฏฐินะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ เป็นคนมีครูมีอาจารย์นี่แหละ แต่ว่านะคะคือแบบเข้าใจผิดครูก็สอนในทางที่ผิดก็คืออยากเก่งอยากดีอยากเด่นอยากอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าก็ทำในสิ่งที่ผิดก็เลย หลงผิดนั่นเองนะคะแต่ว่า ภายหลังน่ะก็ได้กลับตัวกลับใจและบวชแล้วก็บรรลุธรรมนั่นเองนะคะนั่นแหละก็ได้เป็นพระอรหันต์นะคะสำหรับ พระองคุลิมาเถระนั่นเองนะคะทีนี้น่ะถ้าเปรียบเทียบกับ คนเราน่ะก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราทำอะไรสิ่งที่ไม่ดีน่ะก็ให้กลับตัวกลับใจทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ตั้งใจทำในเรื่องของการงานก็ดีอะไรที่มันไม่ดีปีที่ผ่านมาน่ะอะไรที่มันไม่ดีเราทำไม่เต็มที่น่ะปีใหม่เอาใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่รับรองนะคะดีแล้วก็ไปอย่างประเสริฐสุดด้วยนะคะเห็นไหมเหมือนอย่างองค์พระองคุลิมาเนี่ยเดิมเนี่ยไม่ตั้งใจแบบทำอะไรที่แบบว่า ทำด้วย เขาเรียกว่าหลงผิดน่ะนั่นแหละไม่มีสติ แต่ว่าพอมาตั้งใจโอเคเริ่มใหม่หลงผิดรู้ตัวแล้วว่าผิดอะไรเงี้ยก็ตั้งใจทำใหม่ตั้งใจมีความมานะมีความขยันหมั่นเพียรต่อการงานใหม่เริ่มต้นใหม่รับรองดีผ่านฉลุยเลยนะคะถ้าเกิดใครที่เขาเรียกว่า เรื่องของการเงินน่ะเรื่องของการเงินก็ดีถ้าใครที่ เป็นคนชอบแบบยืมเงินหรือติดเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คิดให้ไตร่ตรองใหม่ให้ดีว่าอะไรควรไม่ควรประมาณนี้แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเกิดกลับตัวกลับใจแล้วเริ่มต้นใหม่ไม่สายเกินไปแน่นอนสำหรับ นี่เลยนะคะพระองคุลิมานเถระนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าอาจจะนี่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจน่ะถ้าธุรกิจชื่อเสียงแบบไม่ดีน่ะให้ปรับปรุงให้พัฒนาให้เปลี่ยนแปลงนะคะเริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่รับรองจะดีแน่นอนเลยนั่นแหละนะคะ ชื่อเสียงก็จะเริ่มมานะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนั่นแหละ ในเรื่องของการพัฒนาทุกอย่างก็ต้องเริ่มนับหนึ่ง ถ้าไม่เริ่มนับหนึ่งจะมีสองได้อย่างไรเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ก็นั่นแหละ นะคะ ก็ค่อยๆเริ่มค่อยๆปรับปรุงค่อยๆขยายไป แต่ว่าที่สำคัญน่ะสำเร็จแน่นอน ไปได้รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแน่นอน เพียงแต่ขอให้เริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วเริ่มปรับปรุงทำใหม่นั่นแหละนะคะ ในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน ก็ถ้าอะไรที่มันปีเก่าที่มันไม่โอเคกับคู่ครองหรือคนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงตัวเองแล้วเข้าหากัน ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนั่นแหละประมาณนี้นะคะ รับรองดีเข้าอกเข้าใจกัน สำหรับใบสุดท้ายนะคะ ก็คือพระเสาร์นะคะ นี่พระเสาร์ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของการงานอะนี่เห็นไหมเห็นอะไร <laughs> พระเสาร์นั่งบนหลังเสือ คือถามว่าคุณอยู่บนหลังเสือแล้วคุณจะลงง่ายๆไหม คุณจะลงได้ง่ายๆไหม มันก็ไม่เหมาะที่จะลงง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ไตร่ตรองให้ดี อันเนี้ยเขาเรียกว่าจะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้นเข้ามาในชีวิต ถ้าเราตั้งใจนะคะ ตั้งใจเอาใหม่นี่เห็นไหมคะ เป็นตาชั่งน่ะ ตั้งใจ ชั่งตวงใหม่ว่าโอเค สิ่งที่เราทำปีที่ผ่านมาน่ะ เราทำดีแล้วหรือยัง เราทำพอแล้ว เราตั้งใจทำดีแล้วหรือยัง ถ้ายังก็โอเค เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ เริ่มต้นใหม่รับรองดีแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความยุติธรรมความเขาเรียกว่าอะไรนะ เที่ยงธรรมน่ะ นั่นแหละเหมือนตาชั่งแบบเนี้ย ให้เราคิดให้ดีๆ ไตร่ตรองให้ดีในเรื่องของถ้าใครจะเริ่มงานใหม่ก็แล้วแต่ ก็จะเป็น ลองคิดให้ดูว่าโอเคงานนี้เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วงานน่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นประมาณแบบว่า งานเกี่ยวกับการเกษตรเห็นไหมคะ อย่างรูปอย่างเงี้ย งานเกี่ยวกับการเกษตร แต่ว่า ความที่ใครที่มีครอบครัวนะคะ บอกเลยว่าให้ ก่อนที่จะไปเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ อีกนิดนึงนะคะ เขาเรียกว่า คนที่มีความมีมานะ ความขยันหมั่นเพียร ความอดทนน่ะ จะเป็นคนที่แบบมีความขยันหมั่นเพียร มีความมานะ มีความอดทน อยู่บนหลังเสือ แล้วก็ลงไม่ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความมานะ มีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทนนั่นแหละ มีความอดทนสูงมากนะคะ งานเด่นๆ งานเด่นๆ ก็คือที่จะ พัฒนาน่ะ ที่ว่าจะไปได้ดิบได้ดีนะคะ สำหรับชาวราศีกุมน่ะ จะเด่นในเรื่องของงานเกี่ยวกับเกษตรกรรมนั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ หรืองานที่ อะไรก็ช่างที่แบบเราต้องอดทนสู้ฟันฝ่านั่นแหละ ผ่านไปได้งานอย่างฉลุยแน่นอนนะคะ เหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ว่าก็โอเคนะคะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่มีบุตรนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ย เน้นหนักไปในเรื่องของบุตร ต้องดูแลบุตร ต้องอบรมสั่งสอนดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ไม่งั้นอาจจะเหนื่อยในเรื่องของบุตรหน่อยนะคะ บุตรอาจจะมีปัญหาเห็นไหมคะ เพราะว่าพระองค์ก็ต้องแบบทำการทำงานทำอะไรใด ๆ ก็ยังต้องแบบห่วงเนี่ยเห็นไหมคะ ห่วงทั้งบุตรด้วย ห่วงงานด้วยอะไรเงี้ย ห่วงหน้าพะวงหลังอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่าง ถ้าใครที่ไม่มีบุตรน่ะ ก็จะมีบางอย่างที่เป็นห่วงทำให้พะวงหน้าพะวงหลังทำอะไรไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นัก แต่ว่าก็ต้อง อดทน แล้วก็ฟันฝ่าไปให้ได้ รับรองผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ใช้สติปัญญาชั่งตวงให้ดีๆนะคะ ไตร่ตรองให้ดีๆนั่นเองนะคะ รับรองผ่านฉลุยนะคะ ไม่ได้น่ากังวลมากมายนักเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะ ก็จริงๆคนคนนี้ ชาวราศีกุมเนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสันโดษ เนี่ย จริงๆชอบอยู่คนเดียว รักสันโดษ แล้วก็ เป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างจะสูงน่ะ อารมณ์ประมาณนี้ ดูเคร่งขรึม ดูดุ ดูดุๆหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีกุมเนี่ย อารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมคะนะ แต่จริงๆแหละ ทำการงานใดก็ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นใหม่ก็ดี หรือว่าทำอยู่แล้วก็ดี ยังไงก็ไม่มีอะไรที่จะมา สู้แบบ เขาเรียกว่าคนขยันหมั่นเพียรอดทนสู้ทนทำทุกอย่างน่ะ นั่นแหละไม่เลือกงานอะไรเงี้ย รับรองดีทุกอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ สรุปโดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของข้าวของจะเสียหาย มีคนจะอยากได้ข้าวของ เขาเรียกข้าวของเงินทองของเรานั่นแหละ ทรัพย์สินเงินทองของเราให้ระมัดระวัง ถ้าเป็นคนโสดหรือคนไม่โสดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนคอยติดตาม คอยติดตาม คอยสอบ คอยสอด คอยส่องนะคะ นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสิ่งใดที่เราทำไม่ดีนะ ให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รับรองดีชัวร์เลยนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนพระองคุลิมานเถระนี่แหละ จากที่ว่าโอเคไม่โอเคเท่าไหร่น่ะ แล้วก็มากลับตัวกลับใจแล้วพัฒนาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ รับรองนับหนึ่งใหม่ไม่เริ่มไม่สายไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ เฮงปังรวย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ อดทนสู้ทนต่อไปรับรองปังเฮงแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ